ามผมมาตกหลุมรักผมหรือว่าเคิร์ทจากอะไรนะครับ แต่ว่าขอบคุณมากๆ <laughs> รู้สึกว่าแบบ ตัวเองไม่ได้เป็นคนที่สมควรได้รับความรักอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็ แบบ วันนี้มันทำให้ได้เห็นว่าเออความรักที่ ทุกคนได้มอบให้แบบเยอะมากจริงๆอะไรอย่างงี้มันมันเยอะมาโดยตลอดแล้วมันก็เยอะมากๆอีกครั้งในในงานวันนี้ครับ ใช่ก็ ขอบคุณทุก การ support ทุกเอ่อกำลังใจเลยนะครับ แบบว่า ไม่ว่าจะเป็นคนที่นั่งอยู่ในวันนี้หรือคนที่ส่งกำลังใจมาจากที่อื่นๆรอบๆอะไรเงี้ยก็พวกผมรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็สัญญาว่าจะแบบตั้งใจทำงานแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานที่ดีๆ ออกมาไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอะไรแบบนี้แน่นอนก็คือ แค่รวมๆก็คือแค่อยากบอกว่ารักยูเวอร์แล้วก็สเปลมากๆนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าความรักที่คนให้มันแบบบริสุทธิ์มากๆมันแบบว่าทุกคนไม่ได้หวังอะไรตอบแทนจากพวกเราเลยอะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็รู้สึกว่าแบบมันเกินไปมากๆเลยก็ สำหรับแฟนมีตวันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พวกเราตั้งใจเตรียม แล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำได้มากที่สุดเพื่อตอบแทนความรักที่ทุกคนมอบให้ นะครับผมใช่ก็หวังว่าจะสนุกกันมากๆ แล้วก็ชื่นชอบกับทุกๆเพลงทุกๆอย่างทุกๆคอนเทนต์ที่เราเตรียมมาเลยนะขอบคุณนะครับ เย้
เอ๊
เย้